สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการสอนศิลป์จะได้นำเสนอการสร้างสรรค์งานศิลปะด้วยการแกะและกลิ้งสีลงไปบนเนื้อไม้ค่ะส่วนวิทยากรในวันนี้ก็คืออาจารย์สุทธิอาจสง่างามค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะเป็นสิ่วนี่สำหรับช่างไม้หรือว่าสำหรับงานศิลปะโดยตรงคะ
อันนี้สำหรับงานศิลปะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีประยุกต์งานช่างไม้หรือว่าทำเครื่องมือเองในการทำศิลปะเนี่ยจะดีกว่าฮะ
ค่ะจะเหมาะมือแล้วก็ถนัดมือด้วยนะคะแล้วสำหรับสีที่ใช้ในการกลิ้งนี้เป็นสีชนิดไหนคะอาจารย์
ครับ เป็นสีน้ำมันฮะ เพราะว่าจะแห้งช้าแล้วก็มีความยืดหยุ่นได้ฮะ
อาจารย์สุทธิอาจใช้ดินสอร่างองค์ประกอบเพื่อกำหนดสัดส่วนและจัดวางตำแหน่งลวดลายลงกระดาษก่อนร่างลงบนแผ่นไม้ เอ็ม ดี เอฟ ที่เตรียมไว้ โดยแบ่งพื้นที่ของชิ้นงานออกเป็นสามส่วน และเริ่มจากการร่างเส้นรูปคนในพื้นที่ด้านขวาให้มีลักษณะเหมือนจิ๊กซอว์เรียงต่อกันและร่างโครงสร้างดอกบัวรวมทั้งปลาในอิริยาบถที่แหวกว่ายในพื้นที่ตรงกลางให้พอเห็นเป็นรูปทรงไว้ก่อน ซึ่งการทำงานในลักษณะนี้การร่างหรือการสเก็ตถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ
เราต้องมีสเก็ตที่ลงตัวแน่นอนก่อน เพราะว่างานสื่อผสมนี่ถ้าเกิดไม่มีสเก็ตว่าเราจะวางกำหนดโครงร่างตรงไหน มันจะไม่จบง่ายๆฮะ
สำหรับการแกะไม้อาจารย์สุทธิอาจใช้สิ่วรูปตัวยูแกะไม้บริเวณเส้นร่างรูปคนด้วยการกดน้ำหนักมือให้สิ่วกินเนื้อไม้พอประมาณก่อนเลือกใช้สิ่วรูปตัววีแกะไม้ที่ด้านซ้ายโดยแกะเดินเส้นอย่างอิสระให้แต่ละเส้นทับซ้อนกัน สำหรับพื้นที่ตรงกลางอาจารย์สุทธิอาจใช้ดินสอร่างรายละเอียดเพิ่มทั้งเกล็ดปลา ครีบหางและดอกบัวขนาดน้อยใหญ่ให้มีความชัดเจนจากนั้นจึงใช้สิ่วตัววีแกะเดินเส้นตั้งแต่ใบบัวกลีบดอกและเกล็ดปลารวมทั้งรายละเอียดต่างๆตามที่ร่างไว้ก่อนเปลี่ยนมาใช้สิ่วตัวยูแกะพื้นที่ว่างให้เกิดเป็นเส้นที่ทับซ้อนจากนั้นจึงกลับมาเซาะเนื้อไม้เป็นวงกลมขนาดต่างๆซึ่งการแกะในแต่ละส่วนจะต้องคำนึงถึงหลักธรรมชาติด้วย
ต้องสังเกตฟอร์มที่เราใช้ก่อนนะฮะว่ามันมีรายละเอียดเป็นยังไงในธรรมชาติมันเป็นยังไงเส้นของใบไม้เส้นของกลีบบัวมันไปทางไหนถ้าเกิดกลีบบัวมันไปทำตามทางยาวแต่ว่าเราไปแกะทางขวางอย่างเงี้ยมันก็จะดูไม่เป็นธรรมชาติ
หลังจากการแกะไม้อาจารย์สุทธิอาจใช้ผ้าชุบน้ำทำความสะอาดชิ้นงานแล้วใช้พู่กันระบายสีทองบริเวณตัวคนทั้งหมด ก่อนใช้พู่กันแต้มสีแดงขาวเขียวฟ้าและชมพูเพื่อวางตำแหน่งสี แล้วกลับมาแต้มสีแดงและทองในพื้นที่กลมตรงกลาง จากนั้นจึงระบายเกล็ดปลาตัวใหญ่ด้วยสีทอง โดยระบายหางด้วยสีขาวอมชมพู ขณะที่ปลาตัวเล็กระบายด้วยเกล็ดสีขาวและแดง พร้อมกับระบายสีเขียวเป็นวงกลมเพิ่มเติม ส่วนกลีบบัวดอกใหญ่ด้านบน ระบายด้วยสีขาวและแดง แต่กลีบดอกบัวเล็ก ระบายด้วยสีขาวและเขียว รวมทั้งสีขาวบางๆในร่องไม้ เมื่อได้ภาพรวมของสี อาจารย์สุทธิอัตใช้ลูกกลิ้งกลิ้งสีเหลืองประมาณหนึ่งในสามของลูกกลิ้ง ก่อนกลิ้งลงบนภาพดอกบัว แล้วกลิ้งสีม่วงเชื่อมต่อลงมาถึงกลางภาพ ก่อนกลิ้งสีเหลืองทับอีกรอบ เพื่อให้สีทั้งสองผสานกัน และกลิ้งสีน้ำเงินทับด้านล่าง ด้วยการเน้นบริเวณขอบภาพเพื่อสร้างมิติ ส่วนภาพมุมซ้าย อาจารย์สุทธิอัตกลิ้งสีชมพูและสีแดงเลือดหมูทับจนเต็ม และกลิ้งสีน้ำเงินอมดำทับลงบนสีทองด้วย ก่อนจะกลับมาใช้พู่กันแต้มสีขาวรอบๆตัวปลา แล้วใช้ผ้าซับสีออก เพื่อสร้างร่องรอยบรรยากาศให้ภาพดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ท่านผู้ชมคะสำหรับงานชิ้นนี้จริงๆแล้วก็คืองานแกะแม่แบบของงานพิมพ์ทั่วไปนะคะ เพียงแต่ว่าใส่สีสันใส่รายละเอียดให้ตัวแม่พิมพ์เนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้น ได้แนวคิดมาจากไหนคะ
เห็นแม่แบบเนี่ยครับน่าสนใจมากกว่าที่จะเอาลงไปพิมพ์ลงบนกระดาษฮะแล้วก็เนื้อไม้แสดงอารมณ์ออกมาได้สื่อได้ตรงมากกว่าที่จะพิมพ์ลงบนกระดาษ
ค่ะ
ก็เลยใช้ แม่แบบเนี่ยครับมาเป็นงานจริงๆนะฮะ
ค่ะ คือดึงความสนใจเข้ามาใช้ในชิ้นงานนะคะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์สุทธิอัตมากๆเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ